ในการบิณฑบาตกับคุณญาติคุณโยมคุณพ่อคุณแม่ชาวบ้านสะพือเหนือของเฮาเนาะอาตมาก็ขออนุโมทนาหลายๆเด้อญาติโยมตอนนี้40กว่ารูปกำลังเดินทางมาเนาะ ในการขอรับบิณฑบาตเพิ่นว่าเนาะถือว่า บุญนี่เพิ่นว่าเนาะบ่มีไผปั้นแจกมันบ่แหวกออกใหม่คือไม้ปากกลางเฮากินเก่าเฮากินเฮาก็อิ่มเนาะเพิ่นว่านี่คือคำโบราณคำพญาเพิ่นว่าเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเดินทางมาเนาะเพิ่นว่าอนุโมทนาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณญาติคุณโยม พี่น้องชาวบ้านสะพือเหนือเนาะเพิ่นว่าเนาะมาขอ
อ๋อออกทางซ้ายดูออกทางซ้าย
ตอนนี้คณะสงฆ์เพิ่นกำลังทยอยขึ้นมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณญาติคุณโยมเนาะอาตมาฝากคณะนำคณะสงฆ์วัดสวนสวรรค์ก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับพ่อกับแม่กับญาติกับโยมทุกทุกคนเด้อ ขอให้ญาติโยมทุกคนอานิสงส์คำโยเพิ่นว่ามีแต่ความสุขทั้งกายมีความสบายทั้งใจประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการก็คือให้มีอายุวรรณะสุขะพละธรรมปฏิภาณธนสารสมบัติเพิ่นว่าเนาะขอให้บุญอานิสงส์คำโยคุณญาติคุณโยมทุกทุกคนนั่นละให้ในชีวิตนี้ให้บ่มีคำว่าอดอยาก
นี่หน่อยก็จะไปสร้าง
อยากจนบ่ต้อยเตี้ยเลี่ยดินบ่ต่ำกว่าคนบ่จนกว่าผู้ใดเพิ่นว่าเนาะให้บุญด้วยอานิสงส์เพิ่นว่าเนาะเพราะฉะนั้นล่ะตอนนี้ก็กำลังทยอยเดินทางมา เด้อจำนวน40กว่ารูปเพิ่นน่ะเนาะมาขอรับบิณฑบาตกับคุณญาติคุณโยมคุณพ่อคุณแม่ชาวบ้าน สะพือเหนือของเฮาเนาะเพิ่นว่าตอนนี้ลูกพระลูกเณรคณะสงฆ์เพิ่นกำลังเดินทางมาเห็นแล้วก็โอ้ยอนุโมทนาสะออนจิตสะออนใจ เด็กหน่อยเยาวชนคนรุ่นใหม่เพิ่นว่าปิดเทอมประเติมทัพเพิ่นว่าเนาะ ในช่วงปิดเทอมเพิ่นก็ได้มาบรรพชาเพิ่นว่าบรรพชานี่แปลว่าบวชเข้ามาบวชเป็นพระสามเณรเพิ่นว่าเนาะเพื่อจะเข้าร่วมโครงการ บวชสามเณรภาคฤดูร้อนเพิ่นว่าเนาะทุกอำเภอนั่นล่ะก็ได้จัดเกิดในส่วนของบ้านเฮาอำเภอพิบูลมังสาหารก็ได้จัดเกิดเนาะบ่ว่าจะเป็นวัดสวนสวรรค์และวัดบุญจริตารามและวัดศรีคุณเมืองเพิ่นว่าเนาะและตอนนี้ก็กำลังตั้งแถวออกมาเด้อคุณญาติคุณโยม40กว่ารูปนะมาขอรับศรัทธาในการบิณฑบาตเนาะการบิณฑบาตบ่ว่าจะเป็นข้าวปลาข้าวสารอาหารแห้งที่เกลือมากๆปลาร้าปลากระป๋องแล้วก็จะตุปัจจัยก็ได้ ตามกำลังตามศรัทธาเด้อญาติโยมพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสะพือเหนือเนาะเพิ่นว่านี่ล่ะเพิ่นว่าโอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาก็ถือว่าใจบุญสุนทานโยมเพิ่นกำลังออกมาเด้อไม่ออกว่าอนุโมทนาหลายๆ
ยัง
ใจบุญสุนทานในการทำบุญเพิ่นว่าเนาะ
โอ้
บุญเป็นสิ่งที่เฮาบ่เฮ็ดได้ตาเปล่าแต่ว่ามันก็เป็นมีความสุขในใจเพิ่นว่าเป็นทรัพย์ภายในของเฮาบ่มีไผเอาไปได้เพิ่นว่า
ยัง
ในทางศีลทางพระพุทธศาสนาเพิ่นว่าก็คือการเสียสละการบริจาคทานยิ่งให้ยิ่งแยกยิ่งแจกยิ่งได้ สูงกว่าโบราณเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุโมทนาหลายๆเด้อขอบคุณคุณ ญาติคุณโยมพี่ป้าน้าอาคุณพ่อคุณแม่ชาวบ้านสะพือเหนือทุกทุกคนนั่นล่ะที่อาตมาภาพหมู่บ้านคณะสงฆ์วัดสวนสวรรค์และมุจรินทารามได้มา ประชาสัมพันธ์เพื่อจะขอรับศรัทธากับญาติกับโยมกับพ่อกับแม่ในการบิณฑบาตเนาะโอ้ยยกใส่หัวใจเก่าเด้อคุณยายเนาะแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน
นี่เนี่ยอะไร อ่า
ด้วยบุญด้วยอานิสงส์นั่นแหละในการ
สามเณรน้อยจำนวน
บริจาคทานบ่ว่าจะเป็นจตุปัจจัยเป็นบาทแป้งเนาะแล้วก็เป็นข้าวสารอาหารแห้งเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตามกำลังตาม
49 รูป นะ มาออกรับบิณฑบาต สองศูนย์ ศูนย์วัดสวนสวรรค์และศูนย์วัดมุจลินทาราม
ศรัทธาของความเป็นญาติโยมนั่นละสะพือเหนือเนาะเพิ่นว่าเพื่อจะได้ไปสมทบในโครงการบรรพชาสามเณรพระอยู่รอดเพิ่นว่าเนาะของ
ชาสามเณรพระอยู่รอด
วัดสวนสวรรค์และก็วัดมุจรินทารามเพิ่นว่าเนาะร่วมกันเนาะถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนั่นละเพิ่นว่า ขอรับศรัทธาจากออกตนญาติโยมในการบิณฑบาตเพิ่นว่าเนาะซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ตั้งแถวออกมาพุ่นละจากวัด
ถือดีถือบาตรดีๆ อุ้มบาตรดีๆอุ้มบาตรดีๆ
สะพือเหนือของเฮาไปซ้ายกลางพุ่นละก็สิตีโค้งไปทางซ้ายเส้นดำเพิ่นว่าไฮเวย์เพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นล่ะก็ขอ เจริญพรหลายๆในการใช้เสียงตอนเช้าๆอากาศกำลังดีเพิ่นว่าเนาะแต่ยามเช้าโค้งก็คือสิฝนสิตกนี่เนาะโอ้ยถ้าสิตกเนี่ยร้อนหลาย อากาศบ่เป็นอยู่คักเพิ่นว่าโอ้ยบ่สบายกายบ่สบายใจเพิ่นว่าก็เป็นเรื่องธรรมดา ฟ้าอากาศเฮาก็ห้ามมันบ่ได้ดอกเพิ่นว่าฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าเหลืองฟ้าเพิ่นว่ามันก็ห้ามบ่ได้ แต่ว่าเฮาก็สามารถห้ามจิตใจของเฮาบ่ให้มันปรุงแต่งไปเพิ่นว่าเนาะโดยอาศัยธรรมนั่นล่ะของจิตใจเจ้าของ ธรรมดาการเกิดเป็นธรรมดาการแก่ก็ธรรมดาการเจ็บการตายก็เป็นเรื่องธรรมดาทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาเพิ่นว่าห้ามบ่ได้ พระอาทิตย์เกิดก็ สรรเสริญส่วนอนิจจังเป็นโลกธรรมแปดอย่างมี มียกย่องยกมีสรรเสริญมีนินทา อันนี้เราก็ต้อง เป็นสิริคนเพิ่นว่า ก็ถือว่าเป็นโลกความจริงแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณญาติคุณโยม ของเฮาก็ถือว่าเป็นผู้ใจบุญสุนทานเพิ่นว่าออกมาทาน ในการทำบุญเพิ่นว่า ขอรับบิณฑบาตกำลังทยอยเดินทางมาเด้อออกตนญาติโยมจำนวน40 กว่าโลกพุ่นน่ะเนาะเดินมาขอรับศรัทธาจากคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาบ้านสะพือเหนือของเฮาเพิ่นว่าเนาะตำบลโพธิ์ศรีและบินจากนี้แล้วก็จะไปโพธิ์ศรีใต้และโพธิ์ศรีเหนือเนาะเพิ่นว่าถือว่า มื้อนี้กับบ้านเฮาก็ถือว่าเป็นบ้านที่โอ้ยมาทุกปีทุกปีก็ญาติโยมเพิ่นก็ได้ อนุโมทนาในการใส่บาตรบาตรแรกก็เป็นบาตรปัจจัยเด้อคุณญาติคุณโยมคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถยก อธิษฐานใส่หัวโอ้ยสมทบน้ำเพิ่นเนี่ยสมทบกับเพิ่นเพื่อเพิ่นจะได้ไปบริหารไปจัดการนั่นล่ะบ่ว่าจะเป็นสิ่งของของเฮา เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ครูบาอาจารย์ก็พยายามสอดแทรกเข้าให้บ่ว่ จะเป็นการกราบการไหว้การรู้จักบุญคุณพ่อแม่เพิ่นว่าทุกมื้อคุณญาติคุณโยมไปเห็นเนาะเพิ่นว่าโอ้ตื่นเช้ามาเบิ่งทีวีมีแต่แนวมีแต่เรื่องฆ่าแกล้งกันยิงกันโอ้เป็นตาอันนี้อนาถใจนะครับเพิ่นว่านี่ละเป็นสิ่งที่ โครงการวัดสวนสวรรค์ได้จัดขึ้นมา เพื่อจะให้ลูกหลานของเฮาได้รู้จัก ใช้ชีวิตพระพุทธศาสนาและนำมาประยุกต์มาปรับใช้เพิ่นว่าเนาะเพราะว่าทุกมื้อคนเฮาขาดศีลขาดธรรมจนเกินไปเมื่อศีลขาดธรรมบ่กลับมาโลกาจะวินาศเพิ่นว่าเนาะคือคุณพ่อคุณแม่เห็นกันนั่นล่ะตอนนี้ก็เพิ่นก็มาทยอยเดินทางมาเด้อออกตนญาติโยมคุณพ่อคุณแม่อาตมาภาพ
ก็ได้ออกข่าวเถอะ มันก็ดีบ่
นี่
ในนามคณะสงฆ์วัดสวนสวรรค์ขออนุโมทนาขอบคุณขอบคุณญาติโยมคุณพ่อคุณแม่ลูกทุกคนตลอดชาวบ้านสวนของเฮาเนาะ
ขาว
มาการตอนนี้มันก็
ย่างย่างหน่อยย่างให้มันทันหมู่
ทยอยเดินทางมาเด้อขอให้ออกตนญาติโยมมีแต่ความสุขความเจริญความสุขทางกายความสบายทางใจเป็นประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการคือให้มีอายุวันะสุขะพละสัพพะปฏิภาณธนสารสมบัติเปิดว่าขอให้ออกตนญาติโยม ให้ชีวิตนี้บ่มีคำว่าตกต่ำบ่ต้อยเตี้ยแย่ดินบ่ต่ำกว่าคนบ่จนกว่าผู้ใดเพิ่นว่าเนาะแม่นผู้มีก็ขอให้มาเรื่อยๆแม่นผู้ร่ำรวย
นี่ ก็ ลูกหลาน
ก็บ่ขัดสนเพิ่นว่าเนาะเอาบุญอานิสงส์
เดินทางกันทางดูร้อน
ในการค้ำโยเนาะเพิ่นว่า
ทั้งว่า ที่19ลูก
ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็เดินทางมาเนาะอากาศยามเช้าๆคุณญาติคุณโยม
ออกรับบิณฑบาต วันนี้ก็เดินทางมาบ้านสะพือ
ใครเนี่ยแต่ยามมื้อเช้าเนาะบัดนี้อ้าวรถไฟคนละขบวนกันละบัดนี้
นะ
คุณโยมเด้อ เขา ตอนนี้ก็ถือว่า ลูกป้าลูกเณรจากวัดสวนสวรรค์เพิ่นก็ตั้งทยอยมาขอ
ของดี
ในการ รับบิณฑบาตเพิ่นว่าเนาะกับญาติกับโยมชาวบ้านสวนพืชเหนือเพิ่นว่าเนาะคุณยาย ว่านก็ได้มาบอกแม่เนาะเพิ่นว่าอนุโมทนาขอบคุณหลายๆ คอยไปเด้อเลี้ยวซ้ายไปนี่เนาะอนุโมทนาหลายๆอ้าวคุณยาย คุณพ่อคุณแม่เฮาตอนนี้ เลี้ยวซ้ายไปนี่เนาะโอ้ทางแคบไปจักหน่อยหนึ่งเพิ่นว่าอนุโมทนาขอบคุณหลายๆโยม ความสุขความเจริญเด้อเพิ่นว่าเนาะขอโยมไปเด้อ สุขภาพแข็งแรงเพิ่นว่าเนาะ นี่ล่ะทุกปีเลยล่ะเกิดวัดสวนสวรรค์แต่ว่าคือไปยังนะว่า ก็วันพาจะทำที่ส่วนให้โบราณเนาะก็เป็นการส่งเสริมให้เยาวชนที่เพื่อการบริโภคที่จะเป็นการ รู้ว่า
โดดโดดเด้อลูกเด้อ แอบแอบโดด
นี่แหละเพิ่นกำลังทยอยทยอยเดินทางมา คุณพ่อคุณแม่ที่เดียว มาฟังการเผยแพร่ว่าจะ
โอ้จะมาใจมันตัดที่ตูนแล้วไอ้แปะนี่
ตอนนี้กำลัง มาใส่บาตรหยาดน้ำนำกันปกติ
แน่
ถารับพ่ออีกก่อน
ออกตนญาติโยมเพิ่นก็ใส่บาตรทุกมื้ออยู่แล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็พิเศษแน่เด้อ มื้อนี้คณะสงฆ์วัดอำเภอสวรรค์และวัดพระวิทยาก็มาขอ
เออเจ้าออกโรงเรียน
รับศรัทธาในการบิณฑบาตกับคุณญาติคุณโยมคุณพ่อคุณแม่
จบคลิปไปเพียงแค่นี้ซะก่อนเด้อขอบคุณญาติโยมขอให้
ชาวตำบลบ้านโพธิ์ศรีเพิ่นว่า
ไป ไปกดแชร์กดติดตาม
บ่ว่าจะเป็นบ้านตะพือเหนือบ้านตะพือไปบ้าน
สาธุสาธุ